โอ้โห มาจับปลา ดูดิท่านผู้ชม เหมือนในฝันเลยเนี่ย จับแบบนี้ มีใครถือกล้อง เหมือนในฝันเลย ท่านผู้ชมดูดิ จับปลา โอ้ย เนี่ย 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 ตัวใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลย โอ้ย เยอะมาก เหมือนในฝันเลยท่านผู้ชม เหมือนในฝันเลยท่านผู้ชมดูดิ โคตรเยอะว่ะ ปลาสมอนี่ ปลาหมอนี่ท่านผู้ชม ดู เนี่ย นู่น เหมือนในฝันมากเลย เนี่ย โอ้โห เหมือนในฝันมากเลยท่านผู้ชม นะ ผมจะลองจับตัวนี้นะท่านผู้ชมดูดิ โอ้โห นะ โอ้ย เห็นไหมท่านผู้ชม โอ้ย มันวิ่งผมนะฮะ โคตรเยอะเลยท่านผู้ชมดูดิ เหมือนในฝันผมมากเลย จะเอารถนี่แบบ รถนี่ทูนไปก่อนนะฮะ แบบคนจับก็จะตามจับตามหลังนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะฮะ รถนี้เขาจะกวาดไปก่อนนะครับ พร้อมจับกันเลยท่านผู้ชม นี่นะฮะท่านผู้ชม โอ้โห ปลาแซลมอนเนี่ย นี่นะฮะท่านผู้ชม
เฮ้ย เอามากินที
เหมือนในฝันเลยท่านผู้ชม
เฮ้ย
โอ้โห เรียกไข่อะไรไม่รู้เลย
เฮ้ย มา
โอ้โห นี่นะฮะ ชม